บอกคุณเลยเมื่อกี้ไหนยังถ่ายแล้วก็ปรับเอาส่วนมากก็มีแต่ถ่ายแล้วปรับเอาแหละบางทีแสงมันไม่ได้ไงที่เข้าประเด็น
มือมันมันสุกหรือมันดิบนี่
มันดิบ
มันเป็นผักบ่
ใช่มันเป็นสาหร่ายไงตระกูลสาหร่ายอ่ะเขาเรียกสาหร่ายพวงองุ่น
ว่าให้กินที่นะก็ไม่ได้ให้ลวกให้หยังนะ
นะ
ไม่กินงี้แหละเขากินสดอย่างนี้แหละมันได้คุณค่าทาง
ถ้าลวกย่ำก็แม่นเด้ จ้ะ
อืมคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อาหารแม่ มันมีคุณค่าทางอาหาร
คือกินไข่ปลา
สู ง
กรอบ
อืม
เค็มๆอืม
เค็มๆมันๆ มันแอบเค็มนิด
เพราะว่าหนูชอบกินแบบนี้เหมือนไข่ปลา
ๆอ่าเขาถึงเรียกพวงองุ่นไง
อืม โอ้ยเห็ดลาบนี่
ๆนั่นว่าคนเข้าใจ
หืมยำยำยำ
นั่นแหละลาบ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้แสงก่อน โอเค
นี่นี่นี่
นึกก็เป็นเสื้อนั่นเลยเว้ย
แซบนัวแซบนัว
อ๋ออ๋อ
โอ้มันเป็นจับจับจับปกว่าเขาขายโอ้
อืม
เรียนก่อนนี่
พอยัง
เพราะว่าโอ้เสียงทีวีเขา
ปิ่งกับเป็นยาน
โอ้ นี่คือไข่ปลาเลย พวงองุ่นบ่สาหร่ายพวง
อันนี้มันกรอบ
สาหร่ายพวง
องุ่น
มันบอกคิ้วบ่หยังเนาะมันซื่อๆเนาะ
องุ่น อืม
เออ
ขนาดพี่นงวามันเหลี่ยงไม่เห็นมันเหลี่ยงเลย.
เหมือนเหมือนเขาดอง